เงียบแป๊บเงียบแป๊บ
ได้
โอ้โหเด็กเหี้ย
เหลือใครวะเหลือไอ้กัสไอ้พิมพ์หายเหี้ย
ไอ้สัสกูรู้มึงทิ้งกูทำไม มึงทิ้งกูทำไม
ก่อนบันทึกเลย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
โว้ย
อ้าว
ขวามือเนี่ยขวามือ อยู่ประตูทางออกอ่ะแล้วขวามือ ไปเร็วกลับไปประตูทางออกก่อนข้างในไม่มีอะไรแล้วไปเช็คหมดแล้ว
อุ๊ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทางออกทางออก
ไอ้เหี้ยพูดก็ง่ายแหละพวกกูหาทางออกเจอที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
เออพวก กูอยู่ด้วยกัน
ตามมาตามมานี่ขนาดกูไม่มีไฟฉายแล้วเนี่ยมาเร็ว
ก็นั่นมึงอะคุณการ
มีไม่มีไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่ map มันสุ่ม map มันสุ่มมันไม่ได้จำ map ได้ อันนี้กันนี้
อย่างกูทางจำกลับบ้านได้ก็บุญแล้วปัจจุบันอะ
อันนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว โอ้นั่งอยู่ลำไม่ได้
ลุกไปรำทำไม <laughs> ไอ้เหี้ยมึงรำทำไม
กูยกให้ กูยกอันนี้ให้ด้วยเอาเก็บไปก่อน
ทำไมอะ
เออนะเดี๋ยวเรารู้ว่าเราทำอะไร
กูไม่เก็บ กูยืนรำตรงนี้แหละ
กูรำด้วยก็ได้วะ <laughs> กูไม่อยากอยู่คนเดียวอะ
ยาขนาดนี้
ถึงขนาดที่ต้องรำเหรอ โอ้หนูมาก แล้วเพื่อนเราที่ไปเป็นผู้กล้าออกไปตายอะ
เพื่อนกูไปไหนวะ
ยืนรำอยู่หน้าประตู
ยืนรำอยู่ที่เดิม
ปัญญาอ่อนเนี่ยเข้ามา
โอ้สาวเลย
เสียงอะไรอะ
เสียงกูเหงา
ก็เฮียเลยไม่ใช่เสียงมึง ไอ้คุณการ์ด
จะเอตัวเอง แอะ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 
กูโดดดีกว่าโดดดีกว่าไอ้นั่นฆ่าตายกูกลัวกูไม่อยากเห็นมันนะ
กูเห็นตัวมาแล้วกูเลยโดดแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกกูสักคำเป็นสัตว์แล้วกูไอ้เหี้ยอะไรวะ
กูโดดเลยกูไม่รู้ว่ากูได้ยินเสียงตึงตัง
วันไป
โอ้
ตึงตังกูโดดอย่างเดียวอะ
คือเราจำเสียงตีนมันได้เว้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบโอ้ชิบหายแล้ว
แล้วไม่บอกกูสักคำไม่
ไอ้กูแล้วกูก็ตาย
โอเค ว่าของกูไม่เห็นมีเซนเซอร์
มึงรู้ป่ะอะไรเปล่าไททันอยู่หลังมึงอะ
รู้นี่ไง
มามึงได้เห็นตัวมันเป็นนะ ออกไปใกล้ๆมันดิออกไปใกล้ๆมัน
โอ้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 เบบี้รำ
เรียบร้อย เราออกไปดูออกไปดูออกไปดูมันไม่ทำอะไรมึงหรอกเว้ย
รำใส่
ไอ้เหี้ยมีเต้นทำไมตัวเหี้ยอะไรโคตรน่ากลัวเลย
โอ้รำใส่เลยอ่ะ
ไททันไง
ไอตัวไทโอ้ว่าไปดูมันจับกินด้วย
แกเห็นเมื่อกี้เราตายไหม
รำใส่รำใส่
ดูไม่ทันพับจอไปก่อน
รำใส่เลยเออรำ
ดีแล้ว มัน
ทำไมอะ
ใส่
ควรใช้บ้าง
แกโดนอะไร
รำใส่อะรำใส่
อะไรสักอย่างมันระเบิด
กูรำใส่เลยเออ
กูสูง ทำไรน่าเกลียด
กูรำใส่เออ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 
ก็คือเราไม่ได้ของสักชิ้นสุดท้ายคุณส่งก็ต้องตายอยู่ดีใช่ไหม
กูมารำใส่อะ
ใช่แล้วก็ต้องตายกันหมดอยู่ดี
หนีเลยอะ
เออว่าคุณส่งเดินไปให้มันฆ่าได้ไหมอะกูอยากเห็นมันโดนไททันกินมันเป็นไง
ไปมึง ออกไปตายไหมออกไปตายไหม
กูรำใส่มันเลย รำใส่
ไอ้เหี้ยแม้แต่ไททันจะไม่เอาอ่ะคิดดูดิ
รำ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 ใส่อะ
อีสัสกูเป็นไททันกูก็เมินเชี่ยไม่วิ่ง
รำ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 นี่ขอดูหน้าหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว มันกินไงวะในปากอ่ะ
แค่นี้อ่ะ ทำไมกูเห็นเป็นโพลีกอนเลยวะ
โอ้ยเชี่ย ทำไมกินนะน่ากลัวยังวะรับประทานอาหารแบบสุภาพบุรุษชนหน่อยสิครับ
นั่นน่ากลัวเหรอ ไอ้สัสเออมึงให้มันโผล่แบบไอ้ยาพายัดปากเอาไว้ที่คอ
<laughs>
ไอ้สัส
Welcome to your first day on the job.
แบบรำ
This is your very own autopilot ship,
มันมีแมปที่ ว่าได้เงินดีมาก
where you will eat and sleep for the duration of your contract.
เลยอ่ะเป็นจาก 200 อ่ะ
เฮ้ยเสร็จหยุดลำดิ
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
แบบรำเนี่ย กูว่ากูได้คลิปในการตัดแล้วลงเนี่ย ช่วงกูไม่อยู่ ห้อง
We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset to the company. Asset to great, great asset.
ไอตัวที่มันทิ่มกูอ่ะ เดี๋ยวมึงข้ามมาเดี๋ยวมึงข้ามมา เอาข้ามมาข้ามมาคนหนึ่งคนเดียวนะ
อ้าวเลย
ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วย
งานงอก
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยตรงที่แกมันมีห้องอะไรอยู่นะ
มีแต่ว่ามันล็อกอยู่อ่ะ
ไม่มีกุญแจใช่ไหม
อ๋อ
อืม เพราะตอนนี้กูมาถึงนี่แล้วกูกลับไปไม่ได้
แล้วกูอ่ะต้องไปทางไหนอ่ะ
ลาก่อนทุกคน นั่นน่ะดิ อุ้ยกาน้
ในเวลาที่กูจะเป็นนักสำรวจแล้วอ่ะสวัสดีครับนี่แบกิว
แกมีไอตัวอยู่ที่เรา
วันนี้ผมจะพาคุณสำรวจ แดนสนธยา
ช่วยด้วย
โอ้แกที่เรารวยมากเลย
ดาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาว
รัฐช่วยด้วยมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ที่เรา
แล้วตอนนี้ผมเดินชนเสา
โอ้โคตรรวย
โอ้ว้าวแม่สาวน้อย ผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยผมหลง
ว้า
เจอแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมจะต้องหาเส้นทางออกจากตรงนี้ให้ได้ ซึ่งผมไม่รู้ผมต้องไปทางไหนผมหลง
แกรู้อะไรไหม มัน มีตัว
โอ้แย่แล้ว
ทิ่มกูอยู่
ใช่อยู่ข้างๆเราเต็มเลยเนี่ย
ผมบอกไม่ได
เราโดนไปแล้วเมื่อ้กี้เกือบตายแล้วขออีกทีเดียวก็ตายเลย
ผมควรจะทำยังไงทำไมพระอาทิตย์ถึงเป็นสีอย่างนั้น แย่แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมภาพเป็นเงี้ยกูตาย ทำไมตายอ่ะ
โอ้ดูนั่นสิครับนั่นมันอะไรกัน
รู้เรื่องครับ
ผมเดินมาเจออะไรครับเนี่ย นั่นมัน บ้านเหรอ
ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่
ผมเดินมาเจอบ้าน โอ้แย่แล้วผมหาทางเข้าบ้านไม่ได้และไททันอยู่ใกล้ผมนิดเดียว ผมน่าจะตาย
ไม่มาขโมยของกูไปอะของที่โคตรรวยเลย
ผมคงจะตาย โอ้แย่แล้ว ผมพยายามทำให้มันติดบั๊ก โอเคครับผมตาย โอ้แย่แล้วเกิดเหี้ยอะไรครับเนี่ย ผมโดนไนท์แมร์ ใคร
แหม่เฮียอะไรกูอยู่กับมึงเนี่ย
อ๋อมึงอะ
ไอ้สัตว์ เฮียเอ้ย
<laughs>
หัวแดกกันแล้วไอ้เฮีย แต
เอ่ออันนี้ใครอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ย
เชี่ย
เพิ่งเล่นตาแรกเลย
โอเคพวกผมก็เหมือนกันฮะ
เช่นกันครับ
โอเค <laughs> รอ ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน
โอ้ยโลกนี้สดใสขึ้นแล้ว
เกมนี้มันก็รู้สึกดีขึ้นแบบบอกไม่ถูก
ดีกว่าเลยกับพวกมึงเยอะ
เออจริง
อ้าว ไอ้เหี้ย
เอ้ยมีตัวอะไรเกาะหัว
เอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรสักอย่างมันเขียนว่า tulip
มันคือไอ้ตัวที่จะทำให้ปีศาจมาอยู่ใกล้คุณเร็วขึ้นอะ
tulip snake
เอ้า ทำไมมันเลือกเราอะ
นี่ไงผู้ถูกเลือก เฮ้ยนี่สองตัวแล้ว
เอาถามจริง
เจาะจอกู
สองตัวเลย
สองตัวแล้ว
แดงไหม
เฮ้ยทำไงอะ
ไม่
เฮ้ยจอกูแดงไหมเนี่ย
ไอตัวนี้ไม่ได้ทำให้เลือดลดนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาเยี่ยมันข้ามไปแดกแล้ว
แต่มันจะทำให้คุณบินได้
เอ้ย แล้วทำไมพวกเราอยู่ด้านนอกอ่ะ
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว เฮ้ยไปเก็บไฟฉายสักคนได้ไหมเก็บไฟฉายสักคน
นี่ไง
มันเอาออกไม่ได้เหรอ
มันเอาออกไม่ได้
พร็อพ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันออกเอง
มันต้องมีไม้ตีเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
เราเอามันไปขายได้ไหมอ่ะไม่มันขี่หัวกูอยู่
เอ๊ะนั่นมันจะผ่าลอยไป
เราต้องเก็บขยะกี่อันนะ
สี่สี่
โอเค
ผมอยากเป็นพ่อหนุ่มเนื้อหอมมานานแล้ว
ไปฮะ
เฮ้ยกูโดน
มันมีตัว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเยอะมากเยอะมาก
มาเลยนี่คือ
เออผมโดนผมโดน
วันเวลาแห่งพ่อหนุ่มเนื้อหอม ถึงเวลาแล้วมาเลย
มันขี่สองตัว
นี่เดี๋ยวเตรียมดูพ่อหนุ่มเนื้อหอมคนนี้ไปแล้ว
บินได้ด้วย
โอ้กูไม่อยากโดน
ลาก่อน เนื้อหอมที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา
อันนี้ไงมีกุญแจอยู่ ไม่มีเมื่อกี้เราไปเก็บไม่ทัน
โอ้มันเกาะคุณเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวคุณก็บินหนีหายไปหรอก
นี่
ใช่แล้วตอนแรกเราต้องไปเก็บไว้เราเก็บไม่ทัน
เนี่ยกูเป็นคนดังแล้วไปแล้วงานงาน
มันก็เลยหนีไป
คุณส่งกลับมา
งาน
คุณส่ง
งาน
ฮะ
กลับมา
งาน
คุณส่งกลับมา
อ่าใช่ใช่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเครื่องกูโคตรแรงยัดนะเครื่องกูแรงสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพงจัด
ไปแล้วงาน
คุณส่งกลับมาเดี๋ยวตาย
เก็บไม่ทันนะเมื่อกี้ผมไปหาก็ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยเครื่องกูมันอย่างแรงแน่ นี่ตรงเนี้ยไปได้
เฮียคุณส่งมันเกาะหัวกู
ไอ้เหี้ย
คุณส่งมัน
โทษนะ มึงช่วยไปเล่นกับเพื่อนหน่อย
ไม่เอาอ่ะ คุณส่งไม่พากูบิน
เนี่ยอะไรเนี่ย
ตายซะเถอะไอ้เหี้ย
โอ้รังผึ้งไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว ไอ้สัตว์
รู้ยังว่าอะไร
มาแล้วมาแล้ว
มีคนตายอ่ะ
กูตายแล้วเพื่อน
คนหนึ่งเขาตาย
<laughs>
<laughs> เหี้ย
ผมเป็นพ่อหนุ่มเนื้อหอมอยู่อะ
มันพากูบิน
มันบินมันเต็มเลย
ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
อีกคนนึงมาไม่
อีกคนนึงยังติดอยู่
เฮ้ยอีก
ได้
ในเครื่องบินเอง
คนนึง
สะพานมันพังแล้วเขามาไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ เอาก็ว่าอยู่ทำไมกลับไม่ได้เราต้องทำยังไงอ่ะ
กูเจอกูรู้ทางนะทางที่สะพาน
อ้อมอ้อมอ้อมบอกให้อ้อม
เราต้องอ้อมเดี๋ยว
ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
อ้อมมาทาง
มาทางผมก็ได้ผมรู้ทางอยู่
เอ้ยมันมีทางที่มีสะพานอยู่นะ
โอเค จัดไป
โอ้ยพ่อหนุ่มน้ำหอมอีกรอบแน่ๆเลย เดี๋ยวคุณต้องกระโดดข้ามนะ
ได้เลยได้เลย
ยังไงยังไง
ถ้าแล้วกระโดดไม่ข้ามก็ตายเหรอ
ก็ตกน้ำจมน้ำตาย
ก็ตกน้ำตาย
อ้าว โอเค
เอ้าไอ้เหี้ยมึง
เขา
อะไรอ่ะสาธิตเหรอ
สัตว์ที่แกตายเลยไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตก เอางี้กูเหลืออะไรกูอยู่คนเดียว
จบแล้ว จบแล้วการเป็นผู้นำมึงไอ้เหี้ย
ไม่นะ
Perfect timing
นัดอยู่ไหนอะตายกันหมดยัง
ตัวว่าอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
มันจะถึงยานแล้วนะ
อืม สวัสดีจ้าเฮ้ยไม่มีใครเก็บไอ้นี่ไปเหรอ อ้าว
ทำไมอ่ะ
ฟ้าผ่า
พวกมึงถือเหล็กอยู่เพื่อน
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
ไอ้สัสคนหูจัด
อุ้ยของดี ของแพงด้วย
อ๋อ
เฮ้ยสวยสวย สวยแล้ว ระวังโคลนดูดบอกเพื่อนระวังโคลนดูดโคลนดูด
ระวังโคลนดูดเด้อ
มีโคลนดูดด้วย
อืม
กู มึงเห็นไอ้นั่นไหมมึงเห็นแถวแบบดินแบบทึบๆไหมนั่นคือโคลนดูดนะเว้ยระวัง ครับ <laughs> ไปแล้ว
อ๋ออ๋อเพื่อนก็ไปแล้วเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวก็สั่งไฟฉายไม้ใหม่
ลงแล้ว นี่คือซีที่28549548
แฟลชไลท์
โอ้เย่โบลำ
ฝนตกใช่ไหม
ฝนตกจ้า
ชัดเจนถูกต้อง
เฮ้ยระดับดี อาศาสตร์เลเวลดี
ใช่แบบนี้แหละแบบนี้เล่นได้อยู่ ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวรอนะตัวดูด
เพื่อน เพื่อน
ไม่อย่าตรงนั้นถอยมาถอยมาถอยมาพี่ไปทางนี้พี่ไปทางนี้
<laughs> มันเป็นไปได้เลยแม่งเป็นไปแล้วไอ้เหี้ยกูโดดลงปุ๊บกูตายเลยเกมไวจังว่าไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ชิต